ดีทุกๆคนวันนี้ยามฝนตกนะฝนตกเราก็จะมาทำอาหารกินกันวันนี้ไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้มาผัดเผ็ดปลาดุกกันดีกว่านะคะทุกๆคน เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันเราจะไปเตรียมของก่อน นี่เราก็จะเตรียมของเดี๋ยวเราก็จะเตรียมผัดเผ็ดกันนะคะวันนี้นะคะ เราดูกันนะทุกคนมาเตรียมของกันก่อนนะคะ วันนี้ฝนตกทำอะไรไม่ได้ก็มาดูเมนูผัดเผ็ดปลาดุก <laughs> ลูกสาวแย่อีกแล้วเดี๋ยวมาเตรียมเครื่องก่อนค่ะอันนี้ข้าวน้องหมาไปดิ ปลาดุกเราล้างไว้ละลายแล้วเอากระมังดิเอากระมัง เอาชามมา อันนี้เราก็จะมาเตรียม นี่กันแล้วเครื่อง เด็ดไอ้นี่ก่อนเลย เก็บมาจากสดๆเลยนะเนี่ยนี่ ใบมะกรูดค่ะ จากต้นเลยอ่อนๆแล้วก็ ฝนตก ไม่มีสารพิษ เราก็จะใส่กระชายซอยด้วยนะคะใส่กระชายซอยด้วย เก็บก่อนใส่กระชายซอยเป็นสมุนไพร ต้านน้องหวิด ใส่เยอะๆเครื่องเทศเยอะๆนี่ นะคะ แล้วก็กะเพราป่าแท้ๆของเรานะคะต้นเราเอง อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะทุกคน ทำอาหารบ้างวันนี้ทำผมไม่ได้อยู่แล้วฝนตกทั้งวันเลยค่ะพายุเข้า3 วันค่ะ หอมมากๆเลย ใครสนใจก็บอกได้นะส่งให้ได้นะใบ เม็ดเมล็ด ของ กะเพราป่าหอมมากๆแค่ได้ดมนี่ก็ได้กลิ่นแล้วนะ เป็นกะเพราป่าแท้ๆนะ นี่เราเด็ดกันแล้วก็ รอให้ ปลาดุกละลาย เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะผัดกันแล้วต้องเตรียมเครื่องก่อนนะ เตรียมเครื่องให้พอ อันนี้ปลอดสารล้วนๆไม่ต้องล้างอะไรมากมาย อันนี้เราก็ ล้างน้ำ แช่ไว้นิดนึง เราก็มาเหลากระชายกันดีกว่า นี่ผัดเผ็ดของเรา พริกผัดเผ็ดอันแสนร้อนแรง นี่กระชายแล้วก็ที่เราขุดมาจากต้นนะที่เราเก็บไว้เราก็จะมาสไลด์ ของเราจะไม่มียา เราก็มาสไลด์กัน นี่สไลด์แบบนี้นะเขาเรียกเหลาอะเนาะเราจะไม่หั่นใช้เหลาอะ สมัยก่อนก็จะเหลาบางๆเราไม่ต้องเอาเป็นชิ้นเลยกินได้เนื้อของกระจายนะ ได้รสชาติของกระชาย ช่วงนี้เราต้องสมุนไพรมาแรง ไวรัส19มาแรงเราต้องป้องกันไว้ก่อน นี่ หัวจะไม่ใหญ่นะเพราะเราไม่ได้เร่งยาไม่ได้เร่งปุ๋ยปลูกแบบธรรมชาตินะ นี่ดูหัวนี่ แต่มันเผ็ดร้อนแรงมากนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็มาเตรียมเครื่องกันแล้วเรามาดูกันใหม่ตอนผัดอันนี้ชิ้นใหญ่เกินนะฮะ เราก็มาหั่นสไลด์ หั่นเป็น4ชิ้นเพราะว่าปลาดุกตัวใหญ่มาก เพราะนั้นเราจะได้เนื้อล้วนๆสุกไวนะฮะ เราก็มาสไลด์ ผัดเผ็ด สมุนไพรร้อนแรงกระชาย สมุนไพร มะเขือคงจะไปเก็บไม่ได้แล้ววันนี้ฝนตกมากมาย บรรยากาศดีดีวันนี้ เราซื้อมา80เราก็ผัด ได้โหจานใหญ่กินทั้งวันนะฮะ ถ้าซื้อก็มื้อเดียวเรียบ แถมแพงด้วยนะ เราต้องช่วยกันประหยัดทุกประหยัด คลิปน้องวิทย์นี่ทำให้ต้องประหยัดกันเยอะนะฮะ ช่วงนี้ก็มาดูทำอาหารก่อน เพราะว่าฝนตกหลายวันทำผมไม่ได้เลยช่วงนี้ อันนี้เราก็จะเตรียมไปผัดกันแล้วค่ะทุกคน เราทำเสร็จเราก็ต้องล้างเลยเนาะ เราจะได้ไม่ต้องมาค้างคา ทำให้สะอาดทีเดียวเลยจบ น้องแคมวันนี้เก็บเลย หนูไปเก็บเลยล้างให้เรียบร้อยทำ อะไรกันอะไรเนี่ย ให้เสร็จทีเดียว ต้องเตรียมร่มเตรียมอะไรวันนี้เราก็จะไปผัดกันแล้วนะคะ ทุกคนมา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 กันมากัน มาเตรียมเครื่องกันแล้วค่ะ อันนี้สมุนไพรคุณป๋า กระทะใหญ่แม่ไปไหนเนี่ย นี้เราก็มาตั้งกระทะก่อนเปิดไฟตรงนี้ดวงที่ลุกมืดยังไงวะ อันนี้เราก็มาตั้งกระทะกันแล้วนะคะคน ปลาดุก นี่คือกระชาย กะเพรา แล้วก็ใบมะกรูดนะเรามาเตรียมมาแล้ว พริกผัดเผ็ดเดี๋ยววันนี้ต้องไปฝาก เดี๋ยวไปฝากญาติอร่อยมากๆ หอม เราก็เตรียมกระทะแล้วนะคะดู ส่วน ช่วยมาเป็นกำลังใจในการทำกับข้าวของ ณาสวยชมวิว นี่ได้ที่แล้วเราก็ ใส่พริกแกงเอาเยอะๆหน่อยนะให้เผ็ดๆเพราะว่า ผัดปลาดุกต้องเผ็ดๆหน่อย แล้วก็เจียว ผัดเผ็ดให้แบบว่าให้พริกแบบหอมๆเลยฉุนๆ นี่ ใส่น้ำมันอีกนิดนึง ช่วงนี้เราจะมากินปลาปลากันดีกว่า กินหมูกินไก่ก็เบื่อเลยนะ กระชายนี่ก็สรรพคุณมากมายถ้าไปหมักแล้วก็ โอ้อย่าบอกใครอะพลังสำหรับท่านชายเลยค่ะ ถ้ากินน้ำหมักของเขานะคะ สุดยอดเลยค่ะ ปั่นก็ได้สดก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นน้ำ ไอ้ที่เราหมักสมุนไพรนะ สุดยอด อันนี้เราก็ใส่น้ำไปนิดนึงก่อนดีกว่า เพื่อว่าไม่แห้งเกินเนาะเพราะว่าปลาดุกอ่ะ มันจะสุกยากนิดนึง นี่สูตรของเรานะสูตรของณาสวยก็ลองไปใช้กันนะคะอาจจะไม่เหมือนกัน นี่เราก็ค่อยๆใส่ไปเลยค่ะ ไฟแรงๆนิดนึง โอเค อันนี้ก็ห้ามคนห้ามอะไรเด็ดขาด เดี๋ยวให้พอนั่นนิดนึงเราก็จะคนเพราะงั้นจะเหม็นคาวนะ ของเราจะใส่น้ำไปเลย นี่ เพื่อให้ปลาสุก เกลี่ยได้แต่อย่าคน เขาจะทำให้เหม็นคาวนะคะ น้องแทงเอานี่เก็บไปลูก เอาหมูเหอเก็บไปลูกเอ้ย เดี๋ยวเราก็ใส่เลยเกลือ โอ้ย <coughs> ฉุนพริกมาก หน้าเดิมๆแต่ก็ยังไม่มีตีนกาเพราะว่า เราสมุนไพรมาที่หนึ่งกินสมุนไพรมากแล้วก็ เราทำเองนะสมุนไพรเราหมักกินเองก็สุขภาพดีนะภายในนอกเพราะว่าไม่ได้บำรุงอะไรแต่ก็ไม่มีนะคะยัง55ก็ยังเจ๋วนะคะ เลข5มาเยือนแต่เราก็ยังไม่ยอมแก่นะฮะ ใส่นิดหน่อยรสดี น้ำ หยดข้างๆนะ อันนี้เราก็ พอให้เดือดให้ใกล้จะนั่นแล้วเราก็พลิกได้หน่อย แต่เราไม่ได้คนนะเราสับเฉยๆ นะคะหน้าตาน่าทาน เราก็ปิดฝาไว้ก่อน จะได้สุกทั่วถึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะคะ อันนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ สุกแล้วค่ะ ทำความสะอาดนิดนึง อันนี้แล้วก็ ไอ้นี่ละ ใส่กระชายเลยค่ะ เราไม่มีผักเลยวันนี้ฝนตกไปเก็บไม่ได้เลย ใส่กระชายไปเลยเดี๋ยวเราก็จะชิมรสเพราะนี่สุกแล้วนะคะ เห็นไหมคะหน้าตาน่าทานนะคะ ปลาดุก เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติดูว่าอร่อยไหม น้องแขก พูดไม่รู้เรื่องเหรอ อันนี้เราก็จะมาชิมกันนิดนึงว่า รสชาติเป็นยังไง กลมกล่อมพอดีเลยค่ะ แต่บางคนก็ไม่กินน้ำตาลนะแต่นี่เราจะเดาะปลายช้อนนิดนึงอันนี้สุกแล้ว เราต้องให้สุกถึงเนื้อนั่นเลยเพราะว่าเราแช่เย็นไว้ไง โอเคสุกหมดแล้ว เราต้องจกดูก่อนแล้วว่าเราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กก็หั่นชิ้นใหญ่อะ มันจะไม่ค่อยสุก นี่เราก็ได้แล้วค่ะเมนูผัดเผ็ด นี่ใส่ไปเลย สมุนไพร อันเยี่ยม ใบมะกรูดกับกะเพรานี่เราก็ เช้าๆน่ะเราก็ต้มน้ำแล้วก็เอาใบมะกรูดกับกะเพรา ใส่ถ้วยแล้วเราก็ชงก็โอ้โหสุดยอดนะคะโล่งเลยค่ะ นี่เราก็ผัดให้ได้ที่แล้วหอมแล้วรสชาติพอดีแล้วค่ะ นี่เราเตรียมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคน เห็นไหมคะหน้าตาน่ากินไหมคะ นี่เราก็เตรียมร้านนะคะเครื่อง เตรียมเสิร์ฟแล้วค่ะ ปิดแก๊สทุกครั้งนะคะทุกคน อย่าลืมเด็ดขาดแม่บ้านส่วนมากชอบลืม บางทีออกไปไหนนะ ไปตั้งไกลแล้วเพิ่งจะนึกได้ว่าปิดแก๊สหรือยัง แล้วทำให้เครียด ต้องปิดทุกครั้งนะคะ อันนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เห็นไหมคะผัดเผ็ดปลาดุกค่ะไม่ง่ายเมนู ทำกินเองผัดเผ็ดปลาดุกผัดเผ็ดปลาสวาย ทุกอย่างผัดเผ็ดแบบนี้หมดเราใส่น้ำไปเลยถ้าเราแช่แข็งเนาะ เราให้เขาแห้งเอง รสชาติพอดี นี่ ที่เราใส่น้ำตาลนิดนึงเพราะว่าเราไม่ต้องการให้หวานแต่ว่าให้มันตัดกันนะนิดเดียวค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เมนูยามฝนตก เผ็ดเผ็ดร้อนร้อนแรงๆของ ผัดเผ็ดปลาดุก พร้อมเสิร์ฟค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ฝนตกเดี๋ยวก็จะช่วงนั้นก็จะมีผมแทรกเข้ามาตอนนี้ก็เป็นอาหารไปก่อนนะคะฝนตกค่ะมาแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ